นะครับหลายล้านบาทต่อเล่มนะครับจะพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับซึ่งผมทำโรงพิมพ์มาก่อรู้มันยากยิ่งเล่มหนาะ้นะตเตอะเตอะเนียว่ายากก็ทำมาจําหน่ายเนี่ยเพื่อหวังให้เกิดอะไรการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงาและเปลี่ยนแปลงทางความคิดนะครับให้เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเชื่อหลักแบบนี้ในการปฏิวัติฝรั่งเศสการปฏิวัติในจีนการปฏิวัติในรัสเซียใช้ลักษณะเดียวกันสมัยก่อนใช้ใบปลิวในไทย2 4 7 5เ็ก็มีการโปรใบปลิววัษณะเช่นนี้เหมือนกัน แต่คราวนี้มันเป็นหนังสือเป็นเป็นเล่มขึ้นมาเลยแต่สมัยก่อนไม่ต้องขออนุญ,ญาตปัจจุบันต้องขออนุญาตสมัยก่อนเขาเรียกใบปลิวเถื่อนนะครับถ้าหนังสือไม่ได้มีการขออนุญ,ญาตก็เรียกว่าหนังสือเถื่อนนะครับตอนนี้หนังสือชุดนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ถูกผิดนะฮะพิมพมาแล้วการก,การะทำความผิดสําเร็จละถ้าผิดนะถ้าไม่ผิดก็รอดไปถ้าผิดก็หมายความว่าจะต้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็ <c oughs> สวัสดีหุนส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้นะ,ะประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นเรื่องหนังสือล้างสมองที่กำลังมีการออกมาเผยแพร่เป็นจำนวนมากนะฮะอดีตนักสิทธิวชนบางคน,นะะก็บอกว่าควรจะเป็นการแสดงออกลักษณะาการเห็นต่าง เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันคุณหญิงดมเตอร์กรยาโสพลพาณิชย์ฮะรัฐมนตรีช่วยวกาการกระทรวงศึกษาธิการมีการตั้งทีมเฉพาะกิจสอบนิทานสําหรับเด็กหากพบล้างสมองปลูกปั่นจะส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดําเนินคดีตามกฎหมายคุณหญิงกรายาสั่งเร่งมีการตรวจสอบกรณีโซเชียลมีเดียมีการแชร์หนังสือการ์ตูนปลูกระดม ให้ข้อมูลเข้าข่ายบิดเบือนพร้อมตั้งทีมเฉพาะกิจประสานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่านางดรุณีวันนะครับชาญพิพัฒช,ชัยโกศกประจำตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครดรคุณหญิงกรยาโสพลพาณิชเปิดเผยว่าตามที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการผลิตหนังสือนิทานสำหรับเด็ก กร้ายตำลาเรียนนำออกมาจัดจำหน่ายให้กับเด็กที่มีอายุตั้งแต่5ขวบขึ้นไปที่มีเนื้อหาเข้าขายบิดเบือนและอาจให้เด็กเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้หากไม่ได้รับการชี้แนะอย่างถูกต้องโดยครูหรือผู้ปกครองโดยด็อร์คุณหญิงกรยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปทราบเรื่องแล้วมีความเป็นห่วงอย่างมากนางดรุนีกล่าวว่า รัฐมนตรีจึงมีคำสั่งให้ตั้งทีมเฉพาะกิจโดยมีนายภูมิสร์เสนีวงศนะ์ณอยุธยาที่ปรึกษารัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายเป็นประธานในเรื่องนี้พร้อมด้วยตนเองและคณะทำงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวโดยเร็วคุณหญิงกรลยาท่านได้ทราบเรื่องนี้แล้วและไ,ไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งเร่งให้ตรวจสอบโดยเร็ว ซึ่งหากพบว่าหนังสือดังกล่าวมีเนื้อหาปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังและครอบงำความคิดเด็กโดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่สามารถแยกแยะเท็จจริงต่างๆได้อันก่อให้เกิดผลกระทบหลายด้านจึงอยากให้ครูและผู้ปกครองรวมถึงประชาชนโดยทั่วไปที่เสพข้อมูลดังกล่าวจะต้องตระหนักถึงข้อได้ดจริงแยกแยะและไม่ยอมรับหรือสนับสนุนเชิดชูความรุนแรงรวมถึงการสร้างข้อมูลเท็จ เนื้อหาที่บิดเบือนปลุกปัน่นเยาวชนให้หลงผิดได้นะครับคุณหญิงกริยากล่าวแบบนั้นนางดุลีกล่าวต่อว่าท่านรัฐมนตรีนะครับมีมุมมองที่จะเปิดกว้างสําหรับเยาวชนมาโดยตลอดและเชื่อมั่นในหลักเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลแต่สิ่งที่สําคัญคือจัดทําข้อมูลไม่มีเจตนาให้ร้ายบิดเบือนหรือสร้างความแตกแยกยุกแย่ให้เกิดความเกลียดชังในสังคมจึงอยากร้องขอให้มี ผู้ที่มีเจตนาไม่หวังดีต่อประเทศได้ยุติการกระทำดังกล่าวนางดุรุณีกล่าวว่าทีมเฉพาะกิจดังกล่าวประสานกับความความมั่นคงนะครับหากพบว่าเนื้อหาปรากฏนิทานมีเจตนาปลุกปั่นนะครับล้างสมองหรือปลุกปั่นเด็กๆนะครับหรือไม่ก็จะมีการดําเนินการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งหากพบว่า ผิดจริงก็จะเป็นอันตรายอย่างมากนะครับและจะดําเนินการดําเนินคดีตามกฎหมายผู้สืขาวรายงานเพิ่มเติมจากการตรวจสอบพบว่านะครับนิทานดังกล่าวเป็นหนังสือวาดหนังสือวาดหวังหนังสือนะครับซึ่งทางเพจ f a c e b o o k หวังหนังสือได้ระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าวมาซื้อให้อ่านกันค่ะจะได้เห็นชัดว่าบิดเบือนหรือไม่อย่างไรตรงไหน แล้วมาคุยบอกกันดีๆได้เลยยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นที่ได้เห็นได้อ่านนิทานวาดหวังนะครับทั้ง8ดเล่มแล้วขอบคุณที่สนใจนิทานเล่มเล็กๆนะครับที่เพิ่งกรอดมาได้ไม่กี่วันนี้เองขอบคุณคุณอุ่นใจขอบคุณอุ่นใจมากๆนะครับกับทุกถ้อยคำน้ำใจของทุกคนที่มีความหวังกับหนังสือของพวกเราคนเล็กๆค่ะ สำหรับการวิเคราะห์นะครับจากปรากฏการณ์ที่ถูกนําเสนอคือปรากฏว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับมีการทําหนังสือขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นปกแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่บนทางประชาธิปไตย10ราษฎรมีรูปชูนิ้วป้ายสีดำนะครับมีเรื่องของแคก็กแคร็กมังกรไฟเด็กๆมีความฝันตัวไหน ตัวไหนหัวตัวไหนหางนะครับเป็ดน้อยนะครับมีเสียงร้องขององนกอะไรประมาณนี้นะฮะที่มีการาผลิตขึ้นมาประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือคุณหญิงกร,รยาโสพลพาณิชเนี่ยนะครับก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้เพราะหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการโดยตรงนะครับก็มอบให้ผู้เกี่ยวข้องให้ภูมิสรรนะเสนีวงนอยุธยา นะครับเข้าไปเป็นประธานกรรมการในการสอบสวนเรื่องนี้การสอบสวนเรื่องนี้แน่นอนฮะถ้าพบว่ามีการยุยงปลุกปั่นนะฮะก็จะมีการดําเนินคดีตามกฎหมายนะครับโดยมีการประสานกับฝ่ายความมั่นคงในการตรวจสอบนะครับและก็จะต้องตรวจหนังสือดกล่าวว่าได้มีการตีพิมพ์อย่างถูกต้องหรือไม่ได้มีการขออนุญาตตามกฎหมายหรือไม่คือการจะตีพิมพ์เนี่ยต้องขออนุญาตตามกฎหมายจะต้องมีใบญาตโรงพิมพ์ นะครับทายุยงปลูกปั่นปุ๊บมีความผิดตามกฎหมายถูกดำเนินคดีทันทีซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเรื่องของใบปลิวเรื่องของหนังสือเรื่องของหนังสือพิมพ์เรื่องของเอกสารมีมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันสิ่งเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาเรียกว่าการปลูกฝังทางความคิด เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเพื่อให้เป็นอุดมการการปลูกฝังทางความคิดจะเริ่มต้นที่ระบบการศึกษาตอนนี้ถ้าเด็ก5ขวบนั่นหมายาว่าเขากําลังปลูกฝังทางความคิดในระดับรากเหง้าของความเป็นมนุษย์นเะกิดม,มาปุ๊บ5ขวบปลูกฝังทางความคิดคนที่อยู่เบื้องหลังไม่ต้องบอกก็รู้นะคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทางความคิดโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นใครที่อยู่เบื้องหลัง นแน่นอนฮะอยู่ต่างประเทศที่กําลังเคลื่อนไหวทางการเมืองหวังจะกลับมายัางประเทศไทยทําไมอะ่ะรู้ได้ไงอะ่ะใครเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรก็โทษเขาอะไรก็โทษเขาวิธีการดูไม่ยากนหนังสือเหล่านี้มันต้องมีการลงทุนนะครับลงทุนก็ไม่ใช่บาทสองบาทหนังสือเล่มสองเล่มเลยนะออกหนังสือเล่มหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนนะจำนวนมหาศาลนะครับหลายล้านบาทต่อเล่ม นะครับจะพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับซึ่งผมทําโรงพิมพ์มาขอรู้มันยากยิ่งเล่มหน,น,นาๆเตอะเตอะเดี๋ยวยากถ้าทำมาจําหน่ายเนี่ยเ <c oughs> พื่อหวังให้เกิดอะไรการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงาและเปลี่ยนแปลงทางความคิดนะครับให้เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเชื่อหลักแบบนี้ในการปฏิวัติฝรั่งเศสการปฏิวัติในจีนการปฏิวัติในรัสเซียใช้ลักษณะเดียวกันสมัยก่อนใช้ใบปลิวในไทย2 4 7 5เ็ก็มีการโปรยใบปลิวลัษณะเช่นนี้เหมือนกันแต่คราวนี้มันเป็นหนังสือเป็นเป็นเล่มขึ้นมาเลยแต่ สมัยก่อนไม่ต้องขออนุญาตปัจจุบันต้องขออนุญาตสมัยก่อนเขาเรียกใบปลิวเถื่อนนะครับถ้าหนังสือไม่ได้มีการขออนุญาตเ็าเรียกว่าหนังสือเถื่อนนะครับตอนนี้หนังสือชุดนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ถูกผิดนะฮะพิมพ์มาแล้วการกระทำความผิดสําเร็จละถ้าผิดนะถ้าไม่ผิดก็รอดไปถ้าผิดก็หมายความว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในช่วงยุคค,คอมมิวนิสต์ก็มีลักษณะอย่างเงี้ยการทำหนังสืออย่างเงี้ยนะในเหตุการณ์6ตุลาสมศักดิ์เยี่ยมทีรสกุลก็หนึ่งใน,น จิตภูมิศักดิ์ก็หนึ่งในนักเขียนในการทำานื่งสพิมพ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช้ในการปลูกฝังทางความคิดเปลี่ยนแปลงทางความคิดของมนุษย์ตอนนี้ก็รอดูแล้วกันนะฮะผลสอบจะออกมาเป็นอย่างไรถ้าผลสอบเกี่ยวข้องกับการยุยงปลูกปัน่นแน่นอนฮนะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในหลักวิชาการแล้วเราได้เห็นหลักของการปลูกฝังทางความคิดไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่า มันกําลังจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนี้ในกรอบเฮาส์ในหนังสือต่างๆในโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเมื่อก่อนผมบอกว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้นกําลังจะทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและมันจะทําให้เกิดความวุ่นวายจนถึงขั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่การจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมืองเมื่อก่อนผมพูดใหม่ๆคนบอกว่าไอ้น่บูดไปเรื่อยวันนี้เป็นไงทุกอย่างเกิดขึ้นจริงๆทุกประการ สถาบันพระหมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยก็มาต้องมเอาเดือดร้อนกับการวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ปิดพรถาสการตอนนี้เรื่องเอกสารเรื่องหนังสือเป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดนะฮะส่วนเรื่องการดําเนินคดีตามกฎหมายนั้นก็อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะที่มอบให้ภูมิสันไปดําเนินการต้องดูว่าเขาจะดําเนินการอย่างไรและจะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามตัวต้องที่หรือส่งกองปราบ นะฮะดำเนินคดีตามกฎหมายในเรื่องนี้โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิศักดิ์จกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทิ้งน,น,น,นักการศึลษาเราเมื่าผ้าแสงเรื่องอราง่ามแฉยามตาในนักพสลักจากอัมพรงเดือนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนักการจะลาเราไปไกล ยามนี้จางต้องตากจากดวงใจกล้แสงใกล้สุดดวงยอดดวงตาแต่ก่อนเคยกลัอเคลียกันทุกวันคืน

The golden sun turns the blue sea. Prince of hill and the rum tree. Happy be my love at sunset. Tis sunset, the body caught dancing sand beam. Brightly shines on in my heart's dream. Of flower on the love at sunset. The birds come to find it A piece of The wild world seems to rest And so do I, answer so you Tears are Is when we sing The sun comes twilight Tears down the Good night, happy be my lover, sun down.